สวัสดีค่ะ มาที่ค่ายยันมาอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น สามสิบเก้า แรงนะคะ คันนี้รถสวยสภาพสวยเดิมนะคะ เราเปิดราคาก่อนนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าอยากเก็บสีเก็บรายละเอียดคุยราคากันได้นะคะ เรามีราคาที่สวยออกจากร้านแล้วก็มีค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถรอบๆกันเลยนะคะ ว่า สามสิบเก้า แรงตัวนี้เข็มไม้เข็มไม้ สองพัน กว่านะคะ สองพันสองร้อย นะคะ ยังยังเดิมๆยังสวยๆนะคะ เรียกได้ว่าไม่ได้ใช้งานหนักเลยดูจากตัวอุปกรณ์ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เขาไม่มีรั่วซึมนะคะ น้องเขายังยังเขาเรียกว่ายังใหม่ๆอ่ะนะคะ ยังสวยๆเดิมๆ เก็บอีกนิดเดียวก็คือสวยได้เลยนะคะคันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเข้ามาทดสอบระบบ หรือว่าเข้ามาทดลองมาจับมาจองนะคะ ก็โทรหาพี่ภาได้ตามเบอร์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่จุใจกับภาพนิ่งนะคะ เราต้องมาขับเองนะคะ โทรหากันได้ค่ะ